ไสยศาสตร์มนต์ดำเป็นสิ่งต้องห้าม ใครก็ตามนะคะที่เข้าไปยุ่งข้องเกี่ยว อาจจะมีภัยกลับสู่ตัวท่านก็ได้ค่ะ
วันนี้หมอเปิ้ลจะมาไขความลับเรื่องของไสยศาสตร์ในด้านร้ายที่หลายคนเกินจะคาดเดา ทุกวันนี้ยังมีคนทำคุณไสยอยู่หรือไม่
มีอยู่แน่นอนค่ะ แต่อาจจะไม่ได้ร้ายแรงหรือน่ากลัวเท่าเมื่อก่อน สมัยนี้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของมหาเสน่ห์ หรือในเรื่องของการรักๆใคร่ๆนะคะ อย่างเช่น การที่เราเนี่ยปลุกเสกอะไรมาหนึ่งอย่างเพื่อที่จะช่วยเสริมเสน่ห์ของเรา อย่างเช่น ดารานักร้องนะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นทางสายขาวซะมากกว่า แต่ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นในลักษณะเหมือนไสยศาสตร์มนต์ดำ เรื่องปัดเป่าศัตรูนะคะ ในเรื่องของการเอาชนะ แล้วก็พลังอำนาจ ก็เลยมักจะมีในเรื่องของไสยศาสตร์เข้ามาครอบงำตลอดค่ะ
แล้วในยุคปัจจุบัน คุณไสยมนต์ดำยังสามารถนำมาทำร้ายคนได้อยู่หรือไม่
ยังทำร้ายผู้อื่นได้อยู่ค่ะ แต่ว่าสมัยนี้นะคะอาจจะไม่ได้ร้ายแรงเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าครูบาอาจารย์นะคะที่เป็นไสยเวทที่มีญาณพลังแรงๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยท่านก็อาจจะเสียชีวิตไปแล้ว หรือว่าอาจจะสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีแล้วนะคะ เพราะว่าด้วยอาจจะเป็นในเรื่องของลูกศิษย์ลูกหาที่เคยทำของให้ แล้วไม่สามารถปฏิบัติตนตามที่ตกลงเอาไว้ เหมือนเป็นการกำของอะค่ะ ตามภาษาชาวบ้านเลย ก็อาจจะทำให้นะคะ สุขภาพของแต่ละท่านน่ะไม่ค่อยดี แล้วในเรื่องของวิบากกรรมเวรกรรมด้วยที่อาจจะตอบสนองท่านเร็ว อาจจะทำให้ท่านเนี่ยต้องหยุดละเลิกในเรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำค่ะ
ยาสั่งในความหมายของหมอเปิ้ลคืออะไร
ยาสั่งนะคะ ก็คือยาพิษดีๆนี่เองล่ะค่ะ ใครที่ทานเข้าไปแล้ว ก็จะโดนสั่งเป็นสั่งตาย ทานแล้วก็จะตาย ไม่ว่าจะตายด้วยอุบัติเหตุ หรือป่วยตาย ยาสั่งนะคะ สมัยก่อนเนี่ยจะเรียกว่าเป็นในเรื่องของไสยศาสตร์ ยาสั่ง เพราะว่าส่วนมากจะเป็นในเรื่องของการทำร้ายศัตรู หรือผู้ที่อาจจะทำให้เราเสียผลประโยชน์นะคะ ก็จะนำยาสั่งนี้นะคะ ไปแอบให้บุคคลที่เราไม่ชอบเนี่ยทานเพื่อที่ให้เขาเนี่ยจบชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในการทานแล้วตายเลย หรือว่าทานแล้ว แล้วเราไปทานสิ่งที่เขากำหนดไว้ว่า ถ้าคุณทานยาของเราไปแล้ว แล้วบุคคลคนนี้ไปดื่มน้ำมะพร้าว คนคนนั้นจะตายทันที นี่คือวิบากกรรมยาสั่งค่ะ ส่วนสมัยนี้นะคะ ยาสั่งไม่ค่อยมีนะคะ น้อยมากๆ เพราะว่าเราจะทำวิธีแค่ว่า โอเค เป็นยาสั่งสั่งให้บุคคลนั้น เอ่อ ทานแล้วเป็นอะไร อะไรเงี้ยค่ะ ยากมากๆ เพราะว่าคนที่มีวิชาที่แข็งแกร่งเนี่ยมีน้อยมากๆ แต่ยาสั่งสมัยนี้ที่เราพบเห็นกันได้ง่ายๆเลยนะคะ ในแบบวิทยาศาสตร์ก็คือยาพิษทั่วไปที่เราพบเจอกันนะคะ และที่สำคัญนะคะ ยาสั่งไม่ได้หมายความว่าทำยาสั่งแล้วทุกคนทานแล้วต้องตาย แต่คนที่ทำยาสั่งต้องระบุให้เรียบร้อยเลยค่ะว่าเราจะสั่งให้ใคร ใครทานแล้วตาย นึกออกไหมคะ ไม่ใช่ว่าทำให้คนนี้และอีกคนนึงมาทาน แล้วคนนั้นจะตายไม่ตายนะคะ เพราะว่ามีสิ่งที่ต้องเชื่อมโยงหลายอย่างสำหรับผู้ที่โดนยาสั่งค่ะ คนที่โดนยาสั่งนะคะ ไม่มีสิ่งที่ให้แก้ไขค่ะ ตายอย่างเดียว เพราะกว่าเราจะรู้ว่าเราโดนยาสั่ง เราก็น่าจะเสียชีวิตไปแล้วค่ะ ยาสั่งเป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุด แต่ในสมัยนี้น่าจะไม่มีแล้วนะคะ
ทำไมคนสมัยก่อนถึงกลัวคำว่า ลมเพ ลมพัด
จริงๆแล้วนะคะ ลมเพลมพัดเนี่ยไม่ต้องสมัยก่อนค่ะ สมัยนี้นี่แหละค่ะที่น่ากลัวกว่าสมัยก่อน เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเรื่องของลมเพลมพัดเนี่ยเกิดขึ้นยากกว่าสมัยนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนที่มีอวิชชาหรือว่าทำเกี่ยวกับเอ่อของไสยมนต์ดำอะไรเงี้ยค่ะ จะมีในเรื่องของการแบบทำคำคุณไสยตรงๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากถอนของหรืออะไรเงี้ยค่ะ ยังไม่ค่อยมีให้ทำขนาดนั้น เพราะว่าใครที่โดนคุณไสยจากอะไรก็ต้องขอถอนนะคะ จากอาจารย์ท่านนั้นถึงจะสำเร็จ แต่ว่าสมัยนี้แหละค่ะที่โดนในเรื่องของลมเพลมพัดค่อนข้างเยอะ เพราะว่าไสยศาสตร์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนะคะ ส่วนมากจะเป็นในเรื่องของเกณฑ์การชู้สาว ทำเสน่ห์ยาแฝกค่อนข้างจะเยอะมากๆ สมัยนี้ส่วนมากจะเป็นในลักษณะอย่างนั้นซะมากกว่า ส่วนลมเพลมพัดเนี่ยจะเกิดจากการที่ว่าผู้ที่รู้ตัวเองแล้วนะคะว่าโดนคุณไสยหรือโดนเล่นของใส่ก็จะทำการนะคะอาบน้ำมนต์หรือว่าทำกระทงบายสีนะคะ เพื่อที่จะถอนของทำพิธีกรรมถอนของนะคะ แต่ใครที่ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะเขาก็จะกลับบ้านตัวเองโดยที่แบบว่าทิ้งของไหว้ไว้ ใครที่ผ่านไปผ่านมาโดยที่ไม่รู้ว่ากระทงนั้นเนี่ยทำมาจากอะไรหรือเกิดอะไรพิธีกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้าง อาจจะเดินโฉบผ่านไปหรือว่าไปสะดุดไปโดน หรือมีในเรื่องของเอ่อช่วงเวลาที่มันกำลังโพเพอย่างเช่นช่วงเย็นๆที่จะจะค่ำมืดช่วงที่ดวงวิญญาณเนี่ย แสดงอิทธิฤทธิ์ได้นะคะ ช่วงนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดลมเพลมพัดได้ง่ายนะคะ ส่วนมากจะเป็นในเรื่องของสมัยนี้มากกว่าค่ะ ที่จะโดนคุณไสยในเรื่องของลมเพลมพัดค่ะ
เราจะรู้ตัวได้อย่างไร ว่าเราโดนลมเพ ลมพัด
จริงๆแล้วนะคะ คนที่โดนลมเพลมพัดเนี่ยอาการมันจะออกง่ายมากๆเลย มันจะมีสองอย่างนะคะ หนึ่งคือรู้ด้วยตัวเอง สองบุคคลรอบข้างสังเกตได้นะคะ ใครที่โดนลมเพลมพัดแบบแรงๆนะคะ จะไม่ออกอาการให้บุคคลนั้นรู้ตัว แต่คนรอบข้างเนี่ยจะเห็นแน่นอน หนึ่ง มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป นิสัยที่เคยเป็นก็จะไม่เป็น นิสัยที่ไม่เคยเป็นก็จะเป็น ส่วนรูปร่างหน้าตานะคะ ก็จะมีความหมองคล้ำแบบเหมือนคนโดนของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็จะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง ชอบฝันร้าย และมีอาการที่ไม่ค่อยสู้ดีนักในเรื่องของสุขภาพ อันนี้คือโดนลมเพลมพัดค่อนข้างแรง ส่วนมากมักจะเป็นในเรื่องของของที่เป็นมนต์ดำที่เป็นแบบ ใช้ของแรงๆ อย่างเช่นดินเจ็ดป่าช้า หรือว่าเกี่ยวกับ ดวงวิญญาณเด็กแท้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเป็นลมเพลมพัดแบบเนี้ย ก็คือเราไม่รู้ตัวค่ะ ควบคุมไม่ได้ แต่บุคคลอื่นจะเห็นเรา แน่นอน
มีวิธีแก้สำหรับคนที่โดนลมเพลมพัด หรือไม่
ในเรื่องของวิธีแก้ลมเพลมพัดนะคะ ถ้าเป็นในกรณีที่หนักๆเหมือนที่หมอเปิ้ลบอกเนี่ย แก้ยากนิดนึง ต้องเข้าวัดนะคะ ให้พระท่านช่วยในเรื่องของการปัดเป่าหรืออาบน้ำมนต์ อย่างเช่นแบบอาบก็คืออาบทั้งตัวนะคะ แล้วก็อาจจะต้องเข้ากรรมฐานอยู่ที่วัดเพื่อที่จะสงบจิต ให้ตัวเราเนี่ยอยู่ในธรรมะมากขึ้น สิ่งที่ไม่ดีก็จะค่อยๆหลุดพ้นไป แต่หมอเปิ้ลต้องบอกก่อนนะคะว่าทำเพียงหนึ่งวันสองวันไม่เห็นผลแน่นอนนะคะ คุณต้องทำหรือปฏิบัติแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะรู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยกลับมาเป็นปกติแล้ว ส่วนสำหรับใครนะคะที่โดนลมเพลมพัดที่มีกิจลักษณะในเรื่องของมนต์เสน่ห์ไม่ได้ร้ายแรงจนเกินไปนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำเลยอันดับแรก พยายามหาน้ำมะพร้าวน้ำสะอาดมาดื่มเยอะๆค่ะ ดื่มจนจุก ดื่มจนเต็งรู้สึกจะอ้วกนะคะ มันจะมีอาการลักษณะแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้น แล้วสิ่งที่มันสิ่งที่ไม่ดีอะค่ะ ก็จะค่อยๆ ขจัดหายไป แล้วก็ยังคงต้องทำสมาธิสวดมนต์แล้วก็อยู่กับจิตใจของตัวเราเองให้มากๆ ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังไม่ดีขึ้น มันยังไม่โล่งนะคะ หมอก็แนะนำว่าให้อาบน้ำมนต์เข้าวัดได้เลยค่ะ แล้วหลายๆท่านนะคะอาจจะเข้าใจผิดว่าการที่เราโดนของหรือโดนลมเพลมพัดเนี่ยให้นำผ้าถุงหรือผ้าซิ่นนะคะที่เปื้อนประจำเดือนของผู้หญิงนะคะไปครอบศีรษะของแล้วจะหลุดหรือว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ จริงๆแล้วอันนี้เป็นการเข้าใจที่ผิดนะคะ ถามว่าช่วยได้จริงไหม ช่วยได้จริงค่ะ แต่มันก็จะมีผลกระทบตามกลับมาเช่นเดียวกัน ของดำจะใช้ของดำไล่ มันก็ยิ่งแต่ปะทะกันให้แรงขึ้น ถ้าจะหายก็คือหายจากโดนลมเพลมพัด แต่จะเรื่องของสติสตางค์อาจจะหลุดไปได้ อาจจะไม่กลับมาสมประกอบเหมือนเดิมนะคะ ทางที่ดีเนี่ยต้องเอาของขาวมาไล่ค่ะ ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ แล้วจะดีขึ้นเองนะคะ ของขาวที่หมอเปิ้ลว่าก็คือเข้าวัดทำบุญสวดมนต์นะคะ อยู่เข้ากรรมฐาน มีสติกับตรงนี้มากๆ แล้วเราจะแก้ของได้แน่นอนค่ะ
ของแขกกับของเขมร หมอเปิ้ลยกให้คุณไสยไหนแก้ยากที่สุด
คือเอาจริงๆแล้วนะคะ อันเนี้ย เราอ่ะจะเคยได้ยินมากันอยู่แล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นของแขกหรือของเขมรเนี่ยค่อนข้างจะแรง แต่หมอเปิ้ลเนี่ยเข้าไม่ถึงจริงๆค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถเจาะลึกเข้าไปได้ว่า คนที่ทำของไม่ว่าจะเป็นของแขกหรือของเขมรนะคะ ว่าเขาเนี่ยใช้กรรมวิธีอะไร ใช้วิธีแบบไหนนะคะ หมอเปิ้ลไม่ขอลงดีเทลแล้วก็ขออนุญาตไม่พูดถึงไสยศาสตร์เหล่านี้ดีกว่าค่ะ หมอเปิ้ลขอพูดในจุดที่หมอเปิ้ลสามารถแก้ไขให้ได้ และก็รู้จริงๆนะคะ ขออนุญาตไม่พูดสิ่งที่เราไม่สามารถแก้ไขได้และรู้ไม่จริงนะคะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ
อยากให้หมอเปิ้ลฝากถึงคนที่คิดจะลองเล่นคุณไสย
ในเรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำนะคะ หมอเปิ้ลอยากจะชี้แนะ แล้วก็แนะนำทุกท่านว่าถ้าเป็นไปได้อย่าเข้าไปอยู่ในจุดจุดนั้นเด็ดขาด เพราะว่าวิบากกรรมของเราก็หนักหน่วงอยู่แล้วนะคะ เราอย่าไปเพิ่มวิบากกรรมให้กับตัวเอง โดยการทำร้ายผู้อื่นด้วยไสยศาสตร์มนต์ดำ ไม่ว่าจะเป็น ในสิ่งที่เล็กๆน้อยๆ หรือว่าเราคิดว่าเราทำเพียงแค่เราสบายใจขึ้น อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตเราเลยนะคะ เพราะว่าวิบากกรรมที่ได้รับผลจากการทำมนต์คุณไสย เป็นวิบากกรรมที่หนักหนามากๆ คุณไม่ได้ตายอย่างสงบ แต่คุณจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้แบบทุกข์ทรมาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจิตใจ ในเรื่องของการสำนึกผิด หรือสุขภาพร่างกายเราเนี่ยอาจจะแตกสลายช้าๆอย่างทรมานก็ได้ สิ่งที่เป็นวิบากกรรมหรือเป็นศัตรูของเราจริงๆในชีวิตก็คือเวลาค่ะ เวลาก็คือลมหายใจ คืออายุขัยของเรา เราจะทุกข์ เราจะสุข เราต้องรอช่วงระยะเวลาให้มันหมดไป หมดลมหายใจเมื่อไหร่ ศัตรูที่เรียกว่าเวลาก็จะจบไปเช่นเดียวกันค่ะ